ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่น ต่อสายเธอทั้งคืนก็เจอแต่ฝากข้อความ สำหรับใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่อยากจะรู้ว่าคนที่คุณต่อสายหรือแชทไปเมื่อคืนนี้เขาไม่ว่างจริงๆหรือเขาอยู่กับคนอื่นเดี๋ยวสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะคะขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าคนคนนั้นเขาไม่ว่างจริงๆหรือเขากำลังอยู่กับใครหรือเขามีคนอื่นไปแล้วอ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะถ้าถามว่าไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่นมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาไม่ว่างจริงๆนะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะคะว่าเขาไม่ว่างจริงๆแล้วมีเกณฑ์เหลือเกินว่าเขาอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีงานเยอะมีภาระค่อนข้างหนักนะอาจจะไม่ได้รอนอนหลับพักผ่อนหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่สบายกายไม่สบายใจบางอย่างนะคะดูจากพลังงานไม่ไม่มีคนอื่นเลยค่ะมีโอกาสเหลือเกินว่าไม่ว่างจริงๆนะคะไม่ว่างจริงๆมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตมีเรื่องต้องแก้ไขมีการงานมีความเครียดมีความกังวลใจนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายหรือเป็นไข้นะคะหรือว่าเป็นไปได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าลูกหลานบริวารลูกน้องหรือใครในบ้านนะคะหรือเพื่อนสนิทมิตรสหายของเขาอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะเออหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคที่เขาจะต้องช่วยเหลือแก้ไขนะเพราะฉะนั้นแล้วที่คุณโทรไปหรือว่าแชทไปแล้วเมื่อวานนี้หรือเมื่อคืนนี้หรือก่อนหน้านี้เขาไม่รับ ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ว่างจริงๆค่ะ ไม่ว่างจริงๆนะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตเขาหรืออาจจะเจ็บป่วยไม่สบายเป็นไปได้เลยอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบค่ะว่าเขาเป็นอย่างไรอืม ดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะเขาอาจจะยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องของการงานการเงินนะหรือความมั่นคงในชีวิตบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นที่คุณทักไปอะไรต่างๆแล้วเขาไม่ได้ตอบนะคะหรือว่าไม่ได้ตอบรับไม่ได้แชททันทีไม่ได้รับสายทันทีเขายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิตของเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินหรือสุขภาพร่างกายก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานไม่มีคนอื่นแน่นอนค่ะมีแต่ความยุ่งวุ่นวายเนี่ยเออ เขาไม่ว่างจริงๆแล้วมีความเครียดสูงด้วยนะมีความเครียดมีความกังวลใจนะมีสิ่งที่เขาต้องจัดการแก้ไขเขาไม่ว่างจริงๆนะคะไม่ได้มีคนอื่นค่ะ